สำหรับวันนี้นะฮะถือว่าน้องๆคุ้มมากๆเลยนะครับในการเข้ามาชมคลิปนี้นะครับนอกจากน้องๆจะได้รู้วิธีการรับอินเทอร์เน็ต สามสิบ กิกะไบต์ไปใช้ฟรีแล้วเนี่ยนะครับน้องๆใครที่มีฝันอยากเป็นเจ้าของ เอส เอ็ม อี นะครับอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือว่าใครที่ขายของออนไลน์อยู่แล้วมันยังไม่ปังนะครับคนรอบๆตัวเราหรือว่าคนที่แบบเราต้องการจะขายของให้เนี่ยเขายังไม่รู้จักแบรนด์เราเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปดูเทคนิคนะครับน้องๆการสมัครเป็นแพ็กเกจนะฮะในการทำ เอส เอ็ม อี ที่โคตรคุ้มค่านะครับ คือแบบว่าแพ็กเกจราคาหลักร้อยอะแต่สามารถโฆษณาให้เราในราคาที่แบบดีเลยครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าสนใจข้อมูลตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในคลิปได้เลยจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาทั้งหลายด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mefong Channel นะครับผมก็จะสังเกตได้ว่า Mefong Channel เนี่ยเนื้อหามันเริ่มจะโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วนะ <laughs> กลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ยไม่ใช่เด็กมัธยมซะแล้วนะครับไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นนะหมายถึงว่าเนื้อหามันโตเกินแล้วนะครับเพราะว่าเราจะโตไปพร้อมกันนะครับน้องๆนะสำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะครับผมก็คลิปนี้เก็บไว้เป็นความรู้ก็ได้เผื่อวันหนึ่งนะครับน้องๆที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือว่าใครที่ทำเพจ Facebook Facebook หรือว่าทำ YouTube แล้วยอดไม่ปังนะครับผมก็ ดูคลิปนี้ได้นะครับทุกคนอยากได้ยอดติดตามเพิ่มหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับสามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลยเพราะทาง AIS เอส เอ็ม อี เนี่ยเขามีแพ็กเกจในการช่วยเหลือสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์หรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยนะครับเขามีแพ็กเกจราคาหลักร้อยนะแต่สามารถทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ได้เยอะขึ้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของอินเทอร์เน็ตในวันนี้ที่พี่จะพูดถึงให้น้องๆได้ทราบก็คือเป็นการร่วมมือกันระหว่าง AIS กับทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับเขา collab กันแล้วสร้าง product ที่แบบโคตรดีออกมานะครับผมซึ่งทาง AIS เนี่ยได้ประกาศออกมานะครับว่าใครที่เป็นสมาชิก ไลน์ Family Club นะครับจะสามารถรับสิทธิ์คือรับอินเทอร์เน็ตฟรีของทาง AIS เนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับทั้งหมด สามสิบ กิกะไบต์นะครับ สามสิบ กิกะไบต์เป็นเวลา หก เดือนแถมไม่พอเล่นแอปพลิเคชัน ไลน์ ฟรีๆไปเลย หก เดือนนะครับในปริมาณที่แบบไม่จำกัดนะครับในการเล่นแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ดีนะฮะเหมาะมากๆเพราะว่าเป็นการลดต้นทุนสำหรับน้องๆใหม่ๆที่กำลังเติบโตขึ้นมาแล้วอยากจะทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่คุ้มและก็ดีที่สุดเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของ ไลน์ Family Club นะครับน้องๆอาจจะยังไม่รู้จักนะครับเพราะว่ามันเปิดตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะครับใครที่ไม่ได้ทำธุรกิจเนี่ยก็จะไม่รู้จักก็คืออธิบายง่ายๆนะครับน้องๆลักษณะคล้ายๆเหมือน ไลน์ โอ เอ นะครับที่น้องๆเข้าไปใน กลุ่มไลน์ที่พี่สร้างนะครับ ตรงนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นกลุ่มไลน์ โอ เอ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ขายออนไลน์นะครับเขาจะสร้างกลุ่มไลน์ตรงนี้มาเพื่อที่จะขายของให้กับน้องๆที่อยู่ในกลุ่มไลน์ตรงนั้นนะครับ ซึ่งมันก็ต้องเสียรายเดือนใช่ไหมอย่างของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ขายของอะไรใน Mefong Channel นะครับ พี่ก็เลยไม่ต้องเสียรายเดือนนะครับ หรือว่าไม่ต้องไม่ต้องจ่ายทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่า คนที่ทำธุรกิจนะครับจะต้องเสียเป็นแพ็กเกจนะในการส่งข้อความหาน้องๆเนี่ยเพราะว่ามันส่งทีนึงอ่ะส่งเป็นพันคนใช่ไหมพันสองพันสามพันคนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เสียตังค์เนี่ยก็จะส่งได้แค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มนะฮะแล้วแพ็กเกจตัวนี้มันต้องซื้อสำหรับคนที่ทำธุรกิจมันต้องซื้อแพ็กเกจตัวนี้นะครับ เดือนละพันกี่พันก็ว่ากันไปนะครับ แต่เจ้าส่วน ไลน์ Family Club เนี่ยนะครับ จะเข้ามาช่วย support ลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานแอปพลิเคชันตรงนี้แล้วได้เงินคืนได้ผลตอบแทนอะไรคืนมาบ้างนะครับทำให้ ลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจมากยิ่งขึ้นว่างั้นเถิดเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิก ไลน์ Family Club นะครับผมก็สามารถรับเน็ตฟรีไปได้นะส่วนใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ ไลน์ Family Club นะครับผมก็รับไม่ได้นะจ๊ะโอเคนะครับ ทีนี้ถามว่า อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับทำอย่างไรจึงจะสามารถรับแพ็กเกจตรงนี้ได้นะครับผมก็ ลูกค้าคนไหนนะครับที่จดทะเบียนหมายเลขใหม่ครับแพ็กเกจ ไลน์นะครับ กับแพ็กเกจ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะฮะทุกคนก็จะสามารถรับได้เลยนะครับรับได้เลยอัตโนมัติ เพราะว่าทางพอทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยนะครับทาง AIS เนี่ยจะส่งข้อความมาให้ทันทีนะครับผมแล้วก็การย้ายค่ายมาเบอร์เดิมนะครับด้วยแพ็กเกจ เอส เอ็ม อี นะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงระบบคือง่ายๆเลยทำทุกอย่างแล้ว เป็นแพ็กเกจ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับได้รับทั้งหมดนะครับทุกคนแล้วก็ ใครที่พอได้รับอินเทอร์เน็ตปั๊บคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวออกจากไลน์ตรงนี้ดีกว่าว่าได้เน็ตฟรีแล้วนะครับจะไม่อยู่แล้วนะครับไม่ได้นะครับทุกคนพอน้องออกปั๊บทุกอย่างจบลงเลยครับคือน้องจะไม่ได้รับแพ็กเกจนั้นเหมือนกันนะครับผมโอเคนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู น้องๆเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับว่าไอ้เจ้าแพ็กเกจ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงกับคนที่ทำ YouTube หรือว่าอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับอยากจะโปรโมตตัวเองขึ้นมาบนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับผมถามว่าพี่ได้ลองทำหรือยังพี่ได้เข้าไปศึกษาแล้วนะครับก็มีโครงการจะเข้าไปทำเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการขยายความเขาเรียกว่าเป็นการปรับระดับของช่องให้มันมีคนดูหรือว่าคนรู้จักมากยิ่งขึ้นเพราะว่าช่องพี่เองก็ยังเป็นช่องไม่ดังนะครับน้องๆโอเคครับไปไปดูนะ นี่เลยนะครับหน้าตาของแพ็กเกจ AIS เอส เอ็ม อี นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะ นี่มันจะเป็นแพ็กเกจที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่า เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นเจ้าของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนแล้วโปรต่างๆเนี่ยมันจะราคาแพงมากขึ้นแต่มันเอื้ออำนวยสำหรับการทำธุรกิจมากๆนะครับนี่นะราคาหกร้อยกว่าบาทเลยนะครับเนี่ยนะครับเก้าสิบเก้าบาทก็มีนะครับผมหกสิบเก้าบาทก็มีทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ทาง AIS เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาจัดแพ็กเกจมาให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น่าสนใจอยู่บริเวณตรงนี้ครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับแพ็กเกจธุรกิจเริ่มต้นนะ เริ่มต้นคือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ แต่สามารถไปทำโฆษณาบน Facebook ได้นะครับ แล้วก็มียอดคนดูสูงสุดถึง สองหมื่น คนต่อเดือนนะครับผม เออ สองหมื่น คนต่อเดือนถือว่าเยอะมากเลยนะ เวลาพี่แจก True Money Wallet ทีนึงนะครับน้องๆ พี่ลงทุนไปปั๊บพี่แจกให้ไปนะ คนดูยอดหลักร้อยพี่ก็ยังแจก แทนที่พี่จะมาซื้อโฆษณาตรงนี้นะครับ แล้วเอ่อมันจะได้อะไรเยอะกว่านะครับ แต่พี่ไม่เอานะครับน้องๆ เพราะบอกแล้วว่าพี่ต้องการที่จะคืนกำไรให้กับน้องๆ พี่เลยไม่มาซื้อโฆษณาตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าซื้อโฆษณาตรงเนี้ยพี่ก็ได้คนดูไป สองหมื่น กว่านะครับ สองหมื่น กว่าคนนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่พี่ไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าการแจกของพี่มันคือการคืนกำไรให้น้องๆนะครับ อืม เหมือนจะเป็นคนดีนะ <laughs> แต่แต่ว่าก็อย่างว่านะครับ อยากแจกคืนให้น้องๆบ้างนะครับ นี่นะ น้องๆสามารถที่จะโปรโมทช่องทางของตัวเองได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ นี่นะ มีหมดเลยนะครับ นี่นะ Facebook ไลน์ นะ TikTok Ad ก็ได้นะครับ หรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะครับ ผมก็ในส่วนนี้ถือว่าโคตรสะดวกกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะ หลายคนยังไม่รู้ คนที่ทำการตลาดแบบเก่ายังไม่รู้นะครับ ว่ามันมีแพ็กเกจแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ น้องๆ แล้วคนที่รู้เนี่ยเขาก็จะปังมากๆนะครับ ทำทีนึงก็โอ้โหไปได้ไกลเลยนะครับ ลงทุนแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะโปรโมทให้คนเห็นนะครับ หรือว่าคนรู้จักช่องเรามากขึ้นเป็นหมื่นคนนะครับ ทุกคนเนี่ยนะ สองหมื่น คนเนี่ยคลิกมาดูเราสัก สองถึงสามพัน คนแล้วแบบติดใจเราอะไรเงี้ย คือแบบราคาแค่สองร้อยกว่าบาทอะเออสองร้อยตีถ้าสามร้อยบาทไปนะครับ ติดใจเราสักสามร้อยคนแล้วก็กดติดตามให้เราเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยนะครับ น้องๆนะ อืม โอเคนะครับผมก็วันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่พูดมานี่คือประเด็นของอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ แทบจะไม่ใช่ประเด็นที่แบบน่าสนใจที่สุดของคลิปนี้เลยนะ แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจที่สุดของคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นแพ็กเกจตรงนี้ก็ได้นะครับ น้องๆใครที่กำลังจะทำธุรกิจอยู่นะครับ ผมก็ให้ลองเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจนะครับ น้องๆว่าน้องๆควรจะทำแบบไหน ควรจะซื้อแพ็กเกจตรงนี้ไหมนะครับ ผมก็ถ้าน้องซื้อแพ็กเกจเหล่านี้แล้วนะครับ น้องๆก็จะสามารถรับรับสิทธิ์ของ ไลน์ Family ได้นะครับ ผมก็เข้าไปรับสิทธิ์ต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ ได้เน็ตฟรีมาใช้ได้อะไรมาใช้ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนไปเยอะนะครับผมโอเคนะ ก็คลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ Mefong Channel นะน้องๆอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับที่ดูอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคลิปนี้นะได้ไปถึงมือของเพื่อนน้องๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตเพื่อนน้องๆเนี่ยให้กลายเป็นเถ้าแก่เลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคนะฮะไปละบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mefong Channel นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ